สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่นุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปทั้งหลายแหละ
เอาพ่อ มาฮอดแต่เหิง
มาหอดมือจัก โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีโทรน
มือจักคู่นี่
ครับจุงกราแมววงประโอนครับผมยืมกาแฟกล่องหนึ่ง ขี้เกียจขึ้นไปข้างบนไหม
กาแฟอยู่ไหนกาแฟอยู่บนรถ
หมดรถเหรอหมดเลยเหรอ
มีอยู่บนรถทั้งหมดเลย
เอาหมดเอาเดี๋ยวขึ้นไปเอาอยู่ห้องก็ได้
<laughs> ถ้าไปเอาอ๋อเพิ่นได้เพิ่นได้ออเดอร์เหรอ
เออได้ออเดอร์
ใครสั่ง
นี่ใกล้ๆพอดีไปไปไป ซื้อของเขาถาม
เออ
ก็เลย เอากาแฟ เอากาแฟมามากินเนี่ยเอาอุดหนุนซอยกล่องหนึ่งโอ้ยขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณหลายๆ
โอ้ดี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 อ่า
เดี๋ยวไปเอากาแฟก่อน
จ้ะ จะทำอะไรนะพ่อ
โอ้ จะทำยา
ยาอะไร
ยาเนี่ยนะยาไอ เขาเรียกอะไรล่ะ
ไหนดูสิ
เนี่ยยาจีน
ไม่ใช่ใบกระท่อมหรอกหรือ
โอ้ยเปล่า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 
ไหนเอามาให้ดูสิเอาให้แฟนคลับเอฟซีดูหน่อยว่ายาอะไร
เนี่ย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 เป็นยาจีน
ยาใบยังพี่น้อง
ลูกชายลูกลูกชายอยู่แถวนั่น แถวอุบลเอามาฝาก
เฮ็ดจังไดกิน
ต้ม แก้ เบาหวานเบาขมนี่แหละ เนี่ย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  ก็จะ ต้มน้ำเดือดเดือดแล้วก็เอาใส่
มันสิยาพ่อออกหย่อนบ่ล่ะ
ออก
อ้าวระหว่างที่รอน้ำร้อนร้องเพลงให้ฟังแหน่ เพลงเจ้าของเด้อ
เพ่งเจ้าของ
อืม
โอ้เอา ย่านตายใส่ปีนี้บ่ ว่ามีอะไรอยู่ตัว
นี่
โอ้ยนี่
เอาลำลองดีกว่าพ่อลำลองมันบ่ต้องการดนตรีเด้
ลำลอง
อืม
เอ่อลำลองนี่ก็ต้องมีแคน
แหลมประวัติแหลมทองก็ได้พ่อ ได้ไหม
หาเนื้อมันก่อนตัว
อยู่กันสองเท่าละพี่น้องเพราะว่าเมื่อนี้ รถบัสเพิ่นน่าจะจอดบ้านหลังนอก เดี๋ยวระวังที่รอยพอแม่นุ่ยพาไปเบิ่งโดมก่อน ว่ามีรถว่าจะคันไป บ่มีมาเลยพี่น้อง เพิ่นน่าจะจอดโดม โดมใน รถบัสคันหนึ่งก็เข้างานเลย
บุญเอ้ยบุญยังทานเก่าประเพณีของเฮาเดี๋ยวนี้บ่มีเบิ่ง
รถบัสคันหนึ่งนักดนตรีพร้อมน้องนางแดนเซอร์ก็สิไปรอที่ร้านสมยศหน้ามอสารคามนะคะ มอใหม่สารคาม งานมินิพี่น้อง ส่วนพ่อแหลมเราสิตามไปมื้อแลง
ทำจิตใจให้หนักแน่นอย่าพ้น
สรุปสรุปคือตอนนี้อยู่โดมมีแต่แม่นุ่ยกับแม่บุญ เย็นนี้สงสัย แม่นุ้ยไม่อยู่แน่ๆเลยเพราะว่าวันพระอีกเสียต่างหาก ยังไงเราก็ไม่อยู่นะจ๊ะนะจ๊ะ พวกทีมงานเวทีคอนวอยเพิ่นน่าจะล่วงหน้าไปแล้ว
คนจิตใจให้รักกันอย่าคอนแคลนได้ไหววัน
เงียบเหงาวังเวงเหลือเกิน บอดกับไปเซ็นสัญญาบ่ทันกลับมาอยู่พี่น้อง เฮ็ดหยังบุบัดนี้กองดากจุดปูดอยู่พ่อ
ไหววันนักเรียน
พ่อ เจ้าเฮ็ดหยังน่ะก้มกองดากกุดปูดอยู่น่ะ
แก้ก่อนลำ
แหน่ สิมาลำ
ไหววันให้ตั้งใจ
สิมาลำสู่เพิ่นฟังนี่ว่าสิมาแก้ก่อนลำ
กันคอนแคลนให้
นี่แหละพี่น้องห้องแม่หนุ่ยกับพ่อแหลม มีอยู่แค่นี้แหละ สั่งเตียงก็ยังบ่ทันได้มาอยู่พี่น้อง เบิ่งโทรทัศน์นี่ต้องแงนเอา พูน ทีวีอยู่พูน พูน เฮ็ดเพื่อว่าเตียงนอนสิมา เตียงนอนยังบ่ทันมาเลยก็ต้องนอนแงนเบิ่งไปก่อน พ่อมันเดือดแล้วเทใส่เลย พ่อ อ้าว
โอ้ย
บ่ถอดปลั๊กติหนูว่าสิเป็นยาหย่อนบ่ มันสิออกยาเจ้าหย่อนบ่เอาเอาแค่กินเบิดนะ
เออสิอยู่บ่
ใบอีหยังบนน่ะ
ฟ้าหมอไปใส่เนาะ
อืม เพิ่นต้มยาจักยาหยังบุ ใบอีหยังบุพี่น้อง เพิ่นว่าแก้เบาหวานแก้อิหยัง เอฟ ซี เพิ่นเอามาฝากเมื่อคืนนี้ เพิ่นว่าขมขม
โอ้ย
มันสิออกอีกมันสิออกบ่นะ รถยายจื่นกำลังเข้ามาพี่น้อง ยายจืนขี่คันนี้เด้อผู้ใดสิไปหายายจืนก็ได้นะที่มีรูปพ่อแหลมยืนแผ่แว่นั่นยายจืนสิขี่คันนี้พี่น้อง มีมีรูปพ่อแหลมคู่กับวัดพระเอกวัดศรีวดลเนี่ยผู้ใดสิมาหายายจืนนะโอ้ยก็คันนี้ล่ะรถประจำตำแหน่งยายจืนมา
สบายดีพี่น้อง ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลผู้อยู่ไทยอยู่ลาวผู้อยู่นอกอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีแนวอื่นบ่มีแนวใดมาฝากมาต้อนมื้อนี้มีแต่ก่อนลำก้อมๆพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลพี่น้องฟังลำเด้อพี่น้องเด้อยายแหลมสิเล่าให้ฟังเอาแค่นก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยบุญเอ้ยบุญอีสานเศร้าโอ้ยโอ้ยบุญเอ้ยบุญอีสานเศร้าประเพณีของเฮาเดี๋ยวนี้บ่มีเมืองเดี๋ยวนี้พร้อมที่ขอนเคิงพุทธกาลพุทธศักราชลำทำให้ดอกบุญวายพี่น้องเอ๋ยมันละมุนไอปลายเป็นไปทั่วหัวไรแหงยุคสมัยของแพงเอ้ยแข่งขันกันมัวอันควายงัวบ่มีจอยหายไปเอ้ยเหลือแต่กินบุญกฐินแก่เข้าสมัยนี้แทบบ่มีประเพณีเคยก่อเต้าเบาไปออดบุญสงกรานต์ประเพณีของอีสานพ่อแม่เฮาพาทำไว้พี่น้องเอ๋ยบุญบั้งไฟก็หายซ้ำเพิ่นเคยทำมาแต่ก่อนบุญพระเวสสันดรแห่กันร้อนคึกคืนพร้อมสูญสิ้นแทบบ่มีตรุษสงกรานต์เคยเล่นนั่นเล่นนี่ทุกที่เคยสนุกพี่น้องเอ๋ยบุญบังไฟเอากันสุกใส่ขี้ตมเอ๋ยงมน้ำหน้างามงามเลยดำปีเออบ่ถือสาหาแนวมวนบ่ได้กวนให้เกิดเรื่องเครื่องแค้นต่อภัย ไปฟังลำบ้านนั้นไปฟังลำบ้านนี้อุบัติเหตุบ่เคยเห็น ถึงกลางเว้นกลางคืนมวนแซวแถวนั้น บ่แม่นฉันหาเว้าหาเอาแนวมาว่าปีนี้ผัดมีแนวมาพาซากันแตกมึนมึนซากันแตกจนจนมันคนเมาดอกเสาแซว <coughs> พี่น้องเอ๋ย มันกลับมาอีกแล้วเพิ่นเอิ้นว่าดอกไวรัสยากำจัดบ่ทันมีนายอีหลีบ่เคยพอ เปียกายพ่อประทังได้ดีใจขึ้นมาหน่อย เออไปปีกายพ่อประทังได้ดีใจขึ้นหน่อยหนึ่งตกวางนี่ประแทงซึ่งบ่ทันครึ่งดอกเคิงปี กลับมาอีกรอบนี้ทวีใหญ่เนาะหายใจเสียสงสารเด้มวลมนุษย์หมู่เฮาดอกทั้งคาย ไผบุญหลายกะทนได้กะดีไปเอ้ยพอหายสวง โอเดนอเป็นห่วงซุ่มผู้เฒ่าจักสิเว้าว่าจังได ภูมิคุ้มกันไผใส่ได้กะไขแน่บ่เป็นหยังคอยระวังป้องกันภัยเอ้ยเฮ็ดจังได ให้มัน ได้ อ้าวอย่าหวั่นไหวเฮ็ดใจสู่คอยดูอย่าประมาทเพิ่นประกาศออกไว้ คนไทยหูอยู่ประจำเฮ้ย รัฐบาลเพิ่นย้ำเบานำนำเตือนสติเพิ่นยังมีความหักห่วงคนทั้งคาย ทำจิตใจให้หนักแน่นอย่าค้อนแค้นไหววัน โอ้ยตั้งใจไว้เที่ยงมันมันสิได้ชนะมัน เอาขอฝากฮอดทุกท่านพ่อแม่ไผกระได หน่อยบ่หลายถนอมเอาหมูเฮาทั้งคาย อธิบายพ่อหูวิจารณ์ดูให้ทวนที เอาละน้อน้องพี่เวลามีนิดหน่อยเอ้ยถ้าคอยช่วง แม่นต่อไป ใส่งามงามเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนวม
พ่อไผแต่งพ่อ
ฮะ
ผู้ใดแต่ง
จากปลายปากกาของแหลมทองประเทศไทยหรือแหลมทองเพชรบ้านแพง
แต่งเองร้องเอง
แต่งเองร้องเองพี่น้องเลย เป็นไดพี่น้องฟังลำแล้วเป็นจังไดม่วนบ่พ่อจะได้ไปกินข้าวต้มน้ำหมูเจ้าในหมู่น้องพี่น้องเอ้ย
ม่วนขนาดสุดยอดอีหลีพ่อโอ้ยแอบฟังต้องว่าจนจบเลย
บ่
แม่นครับ
สร้างฟังอยู่
ฟังแล้วเนาะโอ้ยฟังเนาะพ่อบ่รู้ซื่อๆมายืนฟ้อนอยู่หม่องนี้
พ่อเพิ่นเอิ้นเราว่าลำหยังเนี่ย
อันนี้มันเป็นลำเป็นเป็นลำทำนองกาฬสินธุ์ แต่ร่วมมิตรนั่นแหละ
อืม
รวมมิตร
เออแล้วแต่ผู้ล่ำที่ล่ำไป
ทำทำนองร่วมมิตรบ่
ทำนองร่วมมิตรแต่ว่ามวนเด้
อืม
มวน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 
แต่ของฟังกับมวนเด้
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ วันว่างๆของยายแหลมเราเลยมาลำร่วมมิตรสู่พี่น้องฟังเนาะ
ลำรวมมิตร
จ้าจ้า จ้า
<laughs> ม่วนบ่ม่วนก็อุตส่าห์ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เบิ่งแล้วก็
ลูกในบ้านมาในสวนพ่อแม่
ค่ะ ค่ะเบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝาก
กดไลค์กดแชร์กดพักอีตูไทย
ฝากช่องเพิ่นแหน่
ฝากช่องยายแหลมลำเพลิน Official พี่น้องกราบงามๆกราบงามๆพี่น้องเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้
มีหยังดีๆที่มาเอามาต้อนมาสู่พี่น้องมาฝากมาฝังให้พี่น้องได้
<laughs> ฝาก
ได้ม่วนได้ซื่นกันอยู่ไกลอยู่ไกลผู้อยู่นอกอยู่หน้า
อืม
นำกันเบิดทุกคนผู้อยู่พุ่นละฟังหลอกฟังเล่าพี่น้องเล่า
อืม
โอ้ยหัวใจของยายยายแหลมสุผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อ
สำ
สำหรับคลิปนี้ขอไว้เท่านี้สักก่อนโอกาสหน้า มีแนวติดตามให้พี่น้องติดตามเด้อพี่น้องเด้อเอาเว้าผิดเว้าถูกกราบขออภัยหลายๆขอกล่าวคำว่า สวัสดีสวีดา